<laughs> สวัสดีครับทุกท่านโอ้ สาวเกิดมาลุยของเรามาอีกแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
จะกระขายยาเชียว
ท่านจะได้พับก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 บสวัสดีครับเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องก่อนนะเชียร์ สักครู่ อ่ะ โอ้ทางนี้เตรียมอุปกรณ์
เหมือนกัน
อย่างไวเตรียมกรรไกรเตรียมมีดไปจัดการ
เอาลูกอ่ะ
แม่เสือหนาว ในตาสวย
โอ้สามอันเดียว
มันไม่คม
ตัดให้หมดเลย
ระวัง
เฮ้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  ตีดีดีดีติด
นี่ขนมเสียหายหนูเขากิน
อ่ะตัวนี้ออกก่อน
สมแล้วกัน
จ้ะ อย่างนี้ที่ใช่
คนละอัน
อุ้ย รถดีน่ะ
เอาไปข้างหลังก่อน
ฮะ
สนีแรงหน้าลองลิ้ม ทิมได้ไหม อะไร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 
เอ็กซ์
ประมาณปีเนาะ
อ่าใช่ หายห่วง
ตัวนี้ห่วงแล้วมันจะหาย
ฮะ อะไรหาย
ห่วง
หายห่วง
ห่วง แต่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 
โอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย up and down อีกเหรอ
ไปเที่ยวกิน
อ่ะนี่
จัดเอารถออกเชือกออก
หนูเอารถเข้าบ้านเลยนะ
เข้าไปข้างในเลย
อันนี้ด้วย
เดี๋ยวรถไปเก็บไว้ที่บ้านเลยนะ
เข้าไปเลย
ถอดไปจ้า
ดึกดึก
โอ้ธรรมดาก็ได้ดอกหัวหน้าเอ้ย
โยกโยก เด็กๆชอบนะรถมอเตอร์ไซค์คันนี้
ทำไมโชคมันเด้งดิ่งอะ
ใช่
ฮึฮึเอาดีๆไปเก็บ
โชคมันนิ่มอะเวลาตกหลุมแล้วมันดึงดึง
เอาแค่นั้นแหละ <laughs> อ่ะไป แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย น่าลองลิ้ม
นี่ไงหาอยู่
หาอะไร
หาแมส
ล่ะ ผ้าปิด ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่ เคียงกันไม่ใช่นี่ ขนมปังหมดไม่แค่นี้บอก
อืมใช่
เดินยาวแค่นี้ ไปซื้อเครื่องดื่มมา มันจะเจ้าทำมา
บอก ร้านประทานเนาะ
ไม่ใช่ ที่ อะไรนะ ที่ไทม์เขามาจ่ายเงินให้เลยเด้อ10 บาท
ฮะ
เมื่อกี้เขามาแบงค์ใหญ่ไม่มีทอน10 บาท เหลือเขาค้างเท่าไหร่40ใช่ไหม
อ๋อค้างเก่าของเขาหั่นเด้อ
50
พี่เขาจ่ายให้แล้ว
ฮะ
พี่เขาจ่ายให้แล้ว
เอาเหรอ
ก็คืนเข้าไป
โอเคไม่รู้ จะมีแรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอเป็นคู่ใจ โอ้โอ้โอ้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
วันนี้ที่29
29นี้
แมน
29ก็30
ใส่ได้บ่อย ใส่ละ
อ่า ใส่ได้ใส่ไม่ได้
ขยะจะมันไว้ อ่ะ เฮ้ยเครื่องดื่ม ในถังนี่บัก
นี่พ่อมอไซค์แล้วเปลี่ยนไป นี่
กาแฟกัน เจ้ามัน
อืม
น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม
ไอ้ตันไปนอนเล่นบนบ้านกับพี่หวานกับพี่แหนมเนี่ย
ครับอ่ะตอนนี้ก็ กำลังเก็บข้าวเก็บของนะฮะแช่น้ำหนึ่งโอ้ ไอ้หนูเฮ้ย ดีไม่ดีไม่ดี <laughs> โอเคครับ เป็นคลิปนะ
มันต้องแน่นมากเหรอ เดี๋ยวมันขาด
สั้นๆเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันนะฮะคลิปถัดไปคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ไปเอิร์ธ
อะไรครับ
นะครับ
คนมาหลอกนะ